ผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมพบกับผมเช่นเคยมาซ่าคุงคนเดิมนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารับทำปก channel หรือรับทำ intro นะครับผมฟรีนะครับผม ก็ขอมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม นะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ คอมเมนต์ใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวก็เอา ID ไลน์ผมแล้วก็ไปขอผมเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปนะครับผม แล้วก็ไลน์มาหาผมนะครับว่า อยากได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้แบบไหนก็บอกมาได้นะครับ ผมไม่คิดครับว่าผมทำไม่ค่อยเก่งนะครับผมถ้าอยากได้ก็ สั่งได้ครับฟรีครับฟรีครับผม นะครับก็คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้นะครับผม นะครับก็ใครอยากได้ก็ขอกันเยอะๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับผมฝากกด Subscribe ให้ผมนะครับหรือเอื้อมมือก็จะไปกดไลค์นะครับผมนะครับ ไลค์หนึ่งก็เท่ากับ1 Subscribe นะครับผมนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ